สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่อง Butterfly Film นะครับทักทาย FC ยามบ่ายๆนะครับ วันนี้แดดร้อนมากทุกคนนะครับแมงกะบี้ก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะครับ ก็ถ้าเรารู้สึกร้อนเราก็อาบน้ำให้มัน ร่างกายเราเย็นขึ้นนะครับ เมื่อเช้าผมไม่ได้ทำคลิปเนาะเพราะว่าไปซื้อวัสดุก่อสร้างมาก็จะมี หินปูนทรายนะครับแล้วก็ ซื้อท่อประปามาแล้วก็เสียม แล้วก็ได้ซื้อวงบ่อนะครับที่เป็นบ่อตันที่เอาไว้ใส่น้ำนะครับให้แม่นะครับทุกท่าน ครับนี่ครับก็ซื้อปูนมานะทุกท่านนะครับซื้อปูนมา ซื้อมา2ลูกนะครับเพราะว่าลูกนี้เหลือ1ลูก ก็ มีปูนทั้งหมด3ลูกนะครับ พวกทรายเนี่ยนะครับอันนี้คือทรายที่ยังเหลืออยู่ ที่สั่งมานานแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ เป็นหิน ที่ได้ ซื้อมาใหม่นะครับ ผมใส่ในกระสอบนะครับกระสอบละ2บุ้งกี่นะ เพราะว่า2บุ้งกี่เนี่ยยกกำลังดีถ้าเกิดว่าประมาณ3เนี่ยมันจะหนักมาก นะครับอันนี้เป็นหินนะครับ ส่วนทรายจะมีอยู่2กระสอบนะครับ อยู่ไหนเนาะทรายนี่ไงทราย นะครับจะมีอยู่2กระสอบนะครับ ก็เดี๋ยวต้องกวาดรถหน่อยเพราะว่าเศษหินเศษอะไรยังเหลืออยู่นะครับ ก็นี่นะครับ ซื้อท่อประปามา2เส้นนะครับเอาไว้ ต่อน้ำ นะครับข้อต่ออะไรงี้ผมซื้อมาแล้วนะครับ แล้วก็ซื้อเสียม นะครับมาให้แม่อันหนึ่งนะครับ แล้วก็นี่นะครับทุกท่าน วงบ่อนะครับที่เป็นปูนตันที่ด้านล่างนะฮะ อันนี้เป็น ตัวที่ขันเกลียวออกนะฮะ แต่เขามันแน่นไปหน่อยเดี๋ยวค่อยเอาครีมบิดอีกทีหนึ่งนะฮะ อันนี้เอาไว้สำหรับใส่น้ำให้แม่รดผักนะครับตรงนี้นะเดี๋ยวต่อท่อจากตรงโน้นนะครับมาตรงนี้นะครับ เป็น ข้อต่อใหม่นะครับ โอเคร้อนมากนะฮะ เอาโซลาร์เซลล์มาตากแสงแดด ร้อนจริงๆร้อนอย่างนี้มันดีกับโซลาร์เซลล์แต่ไม่ดีกับบรรยากาศของเราเพราะว่าอากาศมันร้อนมากๆ ร้อนจริงนะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาไม้กวาดนะครับ กวาดพื้น อีแท็กนะครับข้างหลังพื้นสาลี่นะครับ ผมยังต้องใส่หมวกเลย อันนี้หินนะครับ เดี๋ยว กวาดรวมดีกว่า เดี๋ยวจะรวมหินก่อนนะครับ นี่นะครับเรามีรถอีแต๊กเนี่ย เราก็เอาไว้บรรทุกของได้ มันคือข้อดีนะฮะ แล้วก็เครื่องยนต์ดีเซลอ่ะ มันประหยัดน้ำมัน จริงๆรถอีแต๊กมันก็ทำได้หลายอย่างแหละครับ ถ้าต่อสาลี่ก็คือวิ่งลากของได้ แต่ถ้าเกิดถอดสลักแล้ว ใช้สูบน้ำ ใช้ปั่นไฟ ใช้ไถ ใช้ก็สารพัดประโยชน์เครื่องนะครับ ก็แล้วแต่ว่าจะใช้อะไร โอเคครับ เราเอาหินกองๆไว้ก่อนนะครับ จากนั้น เราก็จะเอา หาอะไรมาใส่หินก่อน แล้วก็ค่อยกวาดทรายทิ้งนะครับ เดี๋ยวผมเอาขันดีกว่า ถ้าเรากวาดทิ้งไปทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับ อะไรมอม ถ้ากวาดทิ้งทั้งหมดหินมันจะกระจายไปหมดนะครับ เพราะหินพวกนี้ก็ใช้ในงานก่อสร้างนะครับ จะมอมมันอยากกินไก่นะ ผมซื้อไก่มาอยู่นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บ นี่นะครับ วัสดุก่อสร้าง มันมีประโยชน์ตรงนี้แหละครับทุกท่าน เอาละ เราก็มาใส่ในกระสอบนะครับ โอ้โห ดีใจกันจะกินไก่กัน เอา เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวจัดให้ ตอนนี้ของยังเกะกะอยู่นะครับ เพราะว่าเราอยู่ในช่วงของการ ทำนะ นะครับ ผมก็จะให้ ตัวละไม้เลยนะครับ ไป ข้าไป ไป ข้าไป กินคนละมุมนะฮะ ขยะผมก็จะเอาไว้ใส่ถุงดำอย่างนี้นะครับ เราก็ให้ มันไปกินแล้วแต่ว่าผมก็เอาลวดออกแล้วนะครับผมเอาลวดออกไปแล้วนะครับทุกคน คราวนี้เราก็เก็บกวาด อีแต๊กกันต่อ เช้าที่วิ่งไป ยังไม่ร้อนเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าร้อนมากนะฮะก็คือมาถึงที่บ้านก็ เที่ยงกว่าๆนะครับ ร้อนมากเลยทุกคน ข้าวสารยังไม่ได้ไปเอานะครับ ข้าวเปลือกที่ไปสีไว้เมื่อวานเพราะว่ามันร้อนตอนนี้ยังไม่อยากไปไหนเพราะว่าเดี๋ยวทำ ห้องก่อนนะครับ ร้อนๆอย่างนี้อย่าออกไปไหนทุกคน ตอนนี้ ผมก็เริ่มปวดหัวแล้วนะครับแล้วก็ กินยาไป เช้าแล้วก็เที่ยงนะครับเพราะว่า อากาศมันร้อนไงมันทำให้ร่างกายเราเปลี่ยน ก็เริ่มมีน้ำมูกอะไรประมาณนี้นะแต่ก็กินยาเอาไว้นะครับ โอเคครับแล้วก็ปัดกวาดเรียบร้อยนะครับ ก็นะครับแมงกะบี้ก็ซื้อถังน้ำมันจากร้านของเก่ามานะครับทุกท่านนี่ ถ้าถามมาซื้อถังน้ำมันเอามาทำไมนะครับก็คือ เอามาไว้ยืนเหยียบเพื่อที่จะตีไม้ด้านบนนะครับนี่ อัปเดตงานก็แล้วกันนะครับ นี่นะครับผมทำโครงไม้อยู่นะครับ เอาไม้ที่เลื่อยนะครับ ไปตีใส่แล้วนะครับ เดี๋ยวเสายังหล่อไม่เสร็จนะครับอันนี้ห้องผมนะครับ เสายังหล่อไม่เสร็จทั้งหมด แต่ห้องนี้คือมันเสร็จแล้วแต่ว่าห้องอื่นยังไม่ได้หล่อนะครับ นี่ครับเอาไม้ตีใส่ไปแล้วนะครับ ค่อยๆตีใส่ตีใส่นะครับ ถ้าเป็นโครงไม้แบบนี้จะแข็งแรงนะทุกท่านนะครับ เดี๋ยวอันเก่าที่ไม่มีเสาก็จะตัดออกนะฮะ เหลือแค่อันนี้นะครับ เมื่อวานผมก็เอาเลื่อยซอยไม้ที่อยู่ช่วงกลางเห็นไหมครับไม้สัก พอซอยปุ๊บก็จะเห็นลวดลายไม้นะครับ โค้งๆหน่อยไม่เป็นไรครับแต่ว่ามันตรงตรงปลายนะฮะ เสียดายไม้นะครับ นี่ครับผมก็จะเอา ท่อนมะพร้าวเนี่ยขึ้นเหยียบข้างบนอีกทีหนึ่ง นะครับทุกท่าน ก็นี่ครับเราก็ เหยียบอย่างนี้แล้วก็ ขึ้นมา เนี่ยครับ เนี่ยเราก็เหยียบ ซ้ายขวาก็ได้เห็นไหม พอเหยียบปุ๊บเนี่ยเราก็จะ ตีตะปูได้เห็นไหมครับเนี่ยตีตะปู เดี๋ยวค่อยๆเอาไม้ตีใส่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวก็ทำโครงไม้อีกนะครับทุกท่านนะครับขอให้มีไม้อ่ะ นะครับ สวยไหมครับ ไม้สักมันเป็นลายไม้สวยอยู่แล้ว นะครับผม อันนี้ไม้สักนะครับที่เลื่อยไว้นะครับ ตรงนี้ก็จะว่าจะเปลี่ยนเสานะครับเพราะว่าเสามันเล็กต้นมันเล็กนะครับ จะต้องหาเสามาใหม่อีก2ต้นนะครับแล้วก็ ตีไม้ใส่ให้หมด นะครับทุกท่าน เดี๋ยวเราเอาไม้ที่เหลืออยู่ตีข้างในก่อน นะครับ ตรงนี้ผมจะทำฝ้านะแต่ว่าเราต้องมีโครงไม้ก่อน ถ้ามีโครงไม้ก็มีไม้ตีเข้ามาใส่ สามารถใส่ฝ้าได้ นะครับ โอเคลงก่อน <laughs> สูงนะเนี่ย ปึ๊บ ต้องจับดีๆนะครับทุกท่าน ก็อย่างนี้ครับมันอยู่ในช่วงของการทำอยู่นะฮะ เดี๋ยวตีโครงไม้อะไรเสร็จนะครับก็ ก่ออิฐบล็อกนะครับล้อมแล้วก็เอาดินใส่ นะครับเอาดินใส่นะครับเพื่อที่จะได้เทพื้นนะครับเพราะว่าผมยก อิฐ2ก้อนก็จะสูงประมาณนี้แหละ ก็คือก็ให้มันประมาณนี้แหละเวลาเทปูนมันก็จะได้เสมอตรงนี้นะครับทุกท่าน นะครับ โอเค ก็ค่อยๆทำไปนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ